แค่อีกอสงไขยเศษเท่านั้นเอง เราก็จะได้เจอท่านแล้วโอ้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตรผู้มีพระรัศมี ออกจากพระวรกาย ทั้งวันทั้งคืนตลอดเวลาหมื่นโลกธาตุ ไม่ใช่ว่า จะเจอกันง่ายๆนะจ๊ะ แค่ ออกไปข้างละวายังไม่ค่อยจะเจอกันเลย ในหมื่นโลกธาตุเป็นนิจตลอดเวลา เราไม่ต้องทวนแล้วนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวมี case study อีกจ้ะ อานิสงส์พิเศษประการที่17ได้แก่ท่านจะไม่ไปเกิดในอันติมภพ หมายถึงภพอันสูงสุดของภพสาม กามภพรูปภพอรูปภพ หรือที่เราเรียกกันว่าอรูปภพนั่นเอง ซึ่งเป็นที่อยู่ของอรูปพรหมนี่นะจ๊ะ หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว ในตอนที่ยังเป็นบรมโพธิสัตว์อยู่นะจ๊ะ ได้พบชาติต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี ท่านก็จะไม่ไปเกิดในอรูปภพทั้งสี่ชั้นอย่างแน่นอน ซึ่งบุคคลที่จะไปเกิดในอรูปภพนั้น คือบุคคลที่เจริญภาวนาโดยไม่กำหนดรูปเป็นอารมณ์ จนกระทั่งฌานที่ปราศจากรูป หรืออรูปฌานเกิดขึ้น ตำราเขาว่างั้นนะจ๊ะ อมนุษย์นี่แปลว่า ปราศจากมนุษย์ อะ เอาไม่ใช่มนุษย์เลย
ไม่ใช่ครับ
นั้นอรูปฌานน่าจะไม่ใช่รูปฌานมากกว่า
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
และหากบุคคลนั้นตายไปในขณะที่ฌานยังไม่เสื่อม ที่ว่าไม่ใช่รูปฌานเพราะละเอียดกว่า รูปฌาน คล้ายๆแต่ไม่ใช่ คล้ายแต่ไม่ใช่ นี่เนาะ และหากบุคคลนั้นตายไปในขณะที่ฌานยังไม่เสื่อม เดิมหน้าแห่งอรูปฌานนี้ก็จะทำให้บุคคลนั้น ได้ไปเกิดในอรูปภพ เป็นอรูปพรหมที่มีอายุขัยยืนยาวมากๆเช่นยาวนานเป็นหลายหมื่นมหากัปเลยทีเดียว โอ้ก็หมดเวลาในการสร้างบารมีไปยาว สิยาวเลยนะ แต่การที่พระบรมโพธิสัตว์ไม่ไปเกิดเป็นอรูปพรหม ก็จะทำให้ท่านต้องเสียเวลาในการสั่งสมบุญสร้างบารมี เพื่อที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต นั่นก็คือท่านจะไม่ไปเกิดในภพภูมิที่มีการเสวยสุขหรือทุกข์นานเกินไป จนทำให้ท่านขาดโอกาสในการสั่งสมบุญสร้างบารมี เป็นระยะเวลายาวนาน ไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี เพราะการสร้างบารมีต้องสร้างด้วยกายมนุษย์หยาบเนี่ย เพราะฉะนั้นการมีกายมนุษย์หยาบอายุยืนยาวได้ ถือว่า มีค่ามากทีเดียว อานิสงส์วิเศษประการที่18ได้แก่ท่านจะไม่ไปเกิดในจักรวาลอื่น ไม่เป็นมนุษย์ต่างดาวนะ หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วเนี่ย ในภพชาติ ต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี ท่านก็จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในจักรวาลเดียวเท่านั้น อย่างจักรวาลของเราที่เรียกว่ามงคลจักรวาลนี่นะ จะมีสำเนาของจักรวาลอีกหลายๆจักรวาล นับไม่ถ้วนเลย อนันตจักรวาลน่ะ เยอะแยะเลย ล้วนมีมนุษย์ทั้งสิ้น นี่เนาะ อันนั้น เรานับไม่ถ้วน ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
ท่านจะไม่พลัดไปเกิดในจักรวาลอื่นอย่างแน่นอน เมื่อได้รับพุทธพยากรณ์แล้วจะสร้างบารมีอยู่ในจักรวาลนั้น จนกระทั่งกำลังบุญบารมีทั้ง30ทัศของท่านเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ท่านก็จะลงมาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งในอนาคต บารมี30ทัศก็ ตั้งแต่ขั้นปกติธรรมดา ขั้นกลางกระทั่งขั้นสูง อย่างละ10อย่างละ10คือทำยิ่งยิ่งขึ้นใหม่อย่างนี้นะจ๊ะ นั่นก็คือท่านจะเกิดมาสร้างบารมีอยู่ในจักรวาลเดียวเท่านั้น ไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี เพราะท่านจะต้องมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในจักรวาล นี้ นี่นะจ๊ะ แต่ที่เรารู้จักอนันตจักรวาลหรือแสงโกจักรวาล ก็เพราะท่านบอกนะ ไม่ใช่มีคนอื่นก็มาบอก เพราะท่านไปเห็นมานะ ว่าโอ้มีอนันตจักรวาล แปลว่าจักรวาลมีนับไม่ถ้วน เมื่อจักรวาลที่เราอยู่นี้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ จักรวาลอื่นๆก็ เช่นเดียวกัน นี่แหละจ้ะ แปลว่าสรรพสัตว์มี เยอะแยะนักขนาดเลย มากมายนะ นี่อนันตจักรวาลนี่นะ โอ้ ไปมาหาสู่กันได้ มนุษย์ต่างดาว ถ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ วับ <laughs> อย่างนี้ไง ครูบาใหญ่ชอบ แสงจักรวาลอนันตจักรวาลนี่เนาะ มันต้องเชื่อม นี่เนาะ แล้วมันน่าแต่ครูบาใหญ่คิดว่าค่อยเหมือนชาวบ้านเขาจะถือสานะ แล้วก็อีกอย่างนี่โรงเรียนอนุบาลนะ ว่ามันมีก่อนหน้านี้ไหมนะ การที่จะมี จักรวาลต่างๆนี่เนาะ แล้วมันเป็นยังไงเนาะ นี่นะ เมื่อพระโพธิสัตว์ได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว นอกจากตัวท่านจะได้รับอานิสงส์พิเศษดังที่กล่าวมาแล้วนั้น คือการเป็นผู้ที่ไม่เข้าถึง ฐานะแห่งความอาภัพ18ประการ อันนี้ก็กำลังถามว่าลูกชายเช่น ยกตัวอย่างที่จะ ฐานะแห่งความอาภัพ
เช่นเกิดเป็นหญิงครับผม
โอ้โห นี่นะ อันนี้นะ และลูกครึ่งอ่ะ
เป็นกระเทยก็เป็นความอาภัพครับ
ก็เป็นความอาภัพเนี่ย นี่นะ เป็นต้น เดี๋ยวหลังจะต้องเอามา ชี้แจงแสดงกันเนาะ ท่านจะเป็นผู้ไม่เข้าถึงฐานะแห่งความอาภัพ18ประการ แล้วก็ยังมีอานิสงส์พิเศษอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเพื่อ สนับสนุนการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ โดยเฉพาะนั่นก็คือการทำอธิมุตตการกริยา หรือการอธิษฐานจิต แวบลงมาเกิดสร้างบารมีบนโลกมนุษย์ การทำอธิมุตตการกริยา นี่เราจะเห็นว่าก็จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ มันจะยากมาก ไม่ใช่ เพียงลงมาเลยไม่ใช่ นี่นะยากนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใครสักคนในตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ต้องศึกษาให้ดี ศึกษากว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทำอย่างไร เพราะการตั้งความปรารถนานั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก เป็นจุดเริ่มต้นของพระโพธิสัตว์ ความเป็นพระโพธิสัตว์ จนกระทั่งก้าวไปสู่ความเป็นพระบรมโพธิสัตว์ อธิมุตตการกิริยา หมายความว่า เมื่อพระโพธิสัตว์ได้ไปเกิดเป็นเทวดาแล้ว หากท่านมีความเบื่อหน่าย ในการเสวยสุขอันเป็นทิพย์ เพราะมันก็สุขอย่างเดียวก็เบื่อเบื่อ แต่สร้างบารมีไม่ได้ คล้ายๆรวยก็รวยไปอย่างนั้นแต่ไม่ได้ใช้ตังค์ อย่างเงี้ย หากท่านมีความเบื่อหน่ายในการเสวยสุขอันเป็นทิพย์ เพราะปรารถนาจะลงมาเกิดเพื่อสร้างบารมีบนโลกมนุษย์ อยากลงมาเกิดเหลือเกิน ท่านก็สามารถทำได้นะ โดยการอธิษฐานจิตให้จุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ในทันที
โอ้
แม้ยังไม่หมดบุญ
ครับ
อย่างนี้แหละจ้ะเขาถึงเรียกว่าอธิมุตตการกิริยา แต่ว่าการทำอธิมุตตการกิริยานี้ไม่ใช่เป็นเรื่องทั่วๆไปแก่เหล่าเทวดาทั้งหลาย นี่นะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นพรหมองค์ไหนก็ได้ หรือเทวดาท่านใดก็ได้ก็ไม่ใช่นะจ๊ะ ต้องเฉพาะออลี่เลย เฉพาะนิยตโพธิสัตว์ คือผู้ที่ได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว นี่และได้ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตเท่านั้น สามารถจะทำอธิมุตตการกิริยานี้ได้โดยที่เทวดาเราอื่นทั่วไปจะไม่สามารถ ทำเฉกเช่นนี้ได้ ท่านนิยตโพธิสัตว์จะอยู่ชั้นดุสิต คือ ผู้ที่รับพุทธพยากรณ์จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอนนี่นะจ๊ะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อพระโพธิสัตว์ได้รับอานิสงส์พิเศษดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ก็จะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของท่านใกล้เข้ามาทุกขณะ ตามระยะเวลาที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งอานิสงส์พิเศษทั้งหมด ดังที่กล่าวมาแล้วนั้น เราสามารถที่จะสรุปโดยย่อได้ดังต่อไปนี้คือ เมื่อพระโพธิสัตว์ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านจะเกิดมาเป็นบุรุษเพศ หรือชายแมนแมน เพศชายแท้นะจ๊ะ ที่มีอวัยวะสมส่วนครบถ้วนทั้ง32ประการ อีกทั้งอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหมดก็สมบูรณ์แข็งแรง และสามารถได้ใช้งานเพื่อการสร้างบารมีได้เป็นอย่างดี ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ท่านเป็นผู้ที่มี รูปร่างลักษณะงดงามสมส่วนดูดี และเป็นที่ตั้งศรัทธาของผู้ที่ได้พบเห็น อีกทั้งยังทำให้ท่านสามารถที่จะสั่งสมบุญสร้างบารมีได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง เมื่อพระโพธิสัตว์ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่าน นอกจากจะรูปงามแล้วยังเป็นผู้ที่มี สติปัญญาอันเลิศ และเป็นคนที่มีสัมมาทิฏฐิมาตั้งแต่เกิด จึงทำให้ท่านเป็นผู้ที่สามารถจะสอนตัวเองได้ บนพื้นฐานความเชื่อที่ถูกต้อง ตรงไปตามความเป็นจริง โดยที่ท่านจะเป็นผู้ที่มีความเชื่อใน เรื่องกฎแห่งกรรม คือเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์โลกนี้โลกหน้าเป็นต้น อย่างนี้นะจ๊ะ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ท่านเป็นผู้ที่มีความคิดคำพูด และการกระทำที่ถูกต้องดีงาม และก็เป็นไปเพื่อการสร้างบารมีเท่านั้น เมื่อพระโพธิสัตว์ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านก็จะเกิดในประเทศที่มีความ เจริญรุ่งเรืองด้วยศีลธรรม อีกทั้งท่านจะไปเกิดในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ แล้วก็มีฐานะร่ำรวย ซึ่งเป็นตระกูลที่ได้รับความเคารพนับถือของสังคมในยุคนั้นๆรวมทั้งบุคคลรอบข้างของท่านก็จะมีแต่บัณฑิตนักปราชญ์ ที่เป็นกัลยาณมิตร คอยชักชวนกันทำความดีอยู่ตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้เอง จึงทำให้ท่านสามารถที่จะสั่งสมบุญ สร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบาย และทำได้อย่างเต็มที่ เต็มกำลังโดยที่ท่านไม่ต้องมากังวลใจในเรื่องการหาทรัพย์ และความเข้าใจผิดของบุคคลรอบข้างเลยแม้แต่น้อย นี่เลยจ้าทำไมเราจำเป็นต้องรวยเนี่ย นี่เนาะ รวยแล้วมันอะไร